ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม อีกฝ่ายได้แต่กากเลือดออกมาไม่หยุดยั้งพร้อมๆกับส่งเสียงกรีดร้องออกมาขณะที่ซี่โครงของเขากำลังแหลกสลายนี่จึงทำให้ผู้คนที่อยู่โดยรอบได้แต่พากันโง่งมไปตามๆกัน นะนี่ผู้นำเนตรศักดิ์สิทธิ์ได้แต่ส่งเสียงออกมาเป็นเพราะว่าเมื่อครู่เขาไม่สามารถมองตามการเคลื่อนไหวระหว่างที่อีกฝ่ายถูกตบลงมาจากฟากฟ้าได้และหลังจากที่ได้ยินคำพูดของพยัคฆ์ขาวแล้วจึงรู้ว่าเป็นฝีมือของหลินเทียนแต่ว่าหลังจากที่ได้เห็นภาพที่หลินเทียนกระแทกร่างของอีกฝ่ายพร้อมทั้งกระทืบซ้ำลงไปอีกครั้งก็ทำให้เขาอดแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมาไม่ได้ ต้องรู้ก่อนนะว่าอีกฝ่ายเป็นถึงเจ้าสวรรค์ทว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าหลินเทียนแล้วกลับดูเปราะบางเหลือเกินละยำใส่หัวไปไกลๆชายชุดคลุมสีดำได้แต่ส่งเสียงออกมาขณะที่กลิ่นอายอันทรงพลังได้ระเบิดออกมาจากร่างกายอย่างบ้าคลั่งพร้อมทั้งทำให้ผู้นำเนตรศักดิ์สิทธิ์ได้แต่สั่นสะท้านไป หลินเทียนยังคงก้มมองลงไปอย่างร่างกายของอีกฝ่ายด้วยสายตาอันเย็นเยือกและไม่ได้สนใจกลิ่นอายที่อีกฝ่ายแผ่ออกมาเลยแม้แต่น้อยก่อนที่เขาจะกระทืบเท้าขวาซ้ำลงไปอย่างจัง เสียงกรีดร้องถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่องขณะที่เลือดได้หลั่งทะลักออกมาจากปากของอีกฝ่ายอย่างไม่หยุดยั้งภาพเหล่านี้ทำให้คนอื่นๆได้แต่สั่นสะท้านไปตามๆกัน ท่านอาจารย์แข็งแกร่งสุดๆไปเลย เซียนเซียนได้แต่ส่งเสียงออกมาพร้อมกับสีหน้าที่ตกตะลึงไม่แพ้กัน ไอ้หนูนี่มันแข็งแกร่งขนาดไหนกันนะ แม้กระทั่งผู้นำเนตรศักดิ์สิทธิ์ก็ยังได้แต่มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอีกครั้งเป็นเพราะตัวตนเจ้าสวรรค์ระดับที่สามกลับตกอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างไปจากสุนัขที่โดนน้ำร้อนลวกและกำลังดิ้นพล่านอยู่กับพื้น อีกฝ่ายได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมาอย่างไม่หยุดยั้งขณะที่ทักษะเทวะอันทรงพลังได้ถูกบดขยี้ออกเป็นชิ้นๆนี่เจ้าเขาได้แต่สั่นสะท้านไป ขณะที่ส่งเสียงคำรามออกมาพร้อมกับแววตาที่แสดงให้เห็นถึงความหวาดกลัวเขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าคนที่ขัดขวางแผนการอันยาวนานของพวกเขาจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ถึงขั้นที่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถขัดขืนได้แม้แต่น้อย หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าที่ราบเรียบออกมาก่อนที่เขาจะส่งจิตสัมผัสทะลวงผ่านเข้าสู่ทะเลความรู้ของอีกฝ่ายอย่างรวดเร็วนี่จึงทำให้ภาพความทรงจำมากมายปรากฏขึ้นต่อหน้าของเขา เทือกเขาโอลิมปัสนิกายเทพวิหกและดวงวิญญาณโลหิตเขาได้อ่านความทรงจำทั้งหลายของอีกฝ่ายขุมพลังของพวกมันมีชื่อว่านิกายเทพวิหกซึ่งเป็นขุมพลังระดับสูงที่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนต่อโลกภายนอก ซึ่งทำให้ไม่มีใครรู้ว่ามีขุมพลังเช่นนี้อยู่ภายในเทือกเขาโอลิมปัสแม้แต่น้อยพวกมันอยากจะทำการสังเวยดวงวิญญาณโดยอาศัยดวงวิญญาณโลหิตของผู้เชี่ยวชาญจากเขตแดนศูนย์กลางทว่าเป็นเพราะกองกำลังของพวกเขามีอยู่น้อยเกินไป จึงทำให้ดวงวิญญาณเหล่านี้ไม่เพียงพอ ดังนั้นจึงได้คิดแผนการอื่นขึ้น อย่างเช่น การใช้บุญสวรรค์เป็นเหยื่อล่อให้ผู้คนจากดินแดนศูนย์กลาง และดินแดนตะวันตกฆ่าฟันกัน และพวกเขาคอยใช้ทักษะพิเศษ ดูดเอาดวงวิญญาณเหล่านั้นไป เพื่อใช้สำหรับการสังเวย ทว่าการจะชี้นำผู้คนเหล่านี้ได้ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เนื่องจากพวกเขาไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรในโลกภายนอก แถมยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนต่อโลกภายนอกอีก จึงทำให้ขุมพลังทางตะวันตก ไม่มีทางจะให้คนเหล่านี้ชักจูงพวกเขาเพื่อไปลุกลานดินแดนศูนย์กลางอย่างแน่นอน ดังนั้นแล้วพวกเขาจึงได้เริ่มลงมือตามแผนการ โดยใช้ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนกึ่งเจ้าสวรรค์ สังหารหัวหน้าบาทหลวง โดยช่วงชิงเอาดวงวิญญาณของอีกฝ่ายไป แล้วผนึกผู้นำเนตรศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ โดยที่ไม่ให้ใครเข้าไปใกล้สถานที่บ่มเพาะ ก่อนที่เขาจะใช้ชื่อเสียงของขุมพลัง ในการล่อลวงขุมพลังอื่นๆ โดยใช้เหยื่อเป็นบุญสวรรค์ที่ว่า ในการที่จะทำเรื่องราวเช่นนี้ได้ พวกเขาได้ทำการสืบสวนข้อมูลทั้งหมด ทำให้รู้แล้วว่าผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดของแต่ละขุมพลังอยู่ในระดับไหน โดยที่คิดว่าแผนการจะต้องสำเร็จลุล่วง แต่ไม่คิดเลยว่าจะมีตัวตนอย่างกายสังสารวัตรอย่างหลินเทียน ปรากฏตัวขึ้นมา แถมยังทำลายแผนการทั้งหมดของพวกเขา ทำให้ต้องส่งชายชุดดำคนนี้ออกมาขัดขวางหลินเทียนเอาไว้ ตระกูลอาเธอร์ ดินแดนทมิฬ พวกโง่นี่มันถูกใช้เป็นเครื่องมือสังเวยทั้งหมดแล้ว พยัคฆ์ขาวได้แต่กัดฟันพูดออกมา โดยสีหน้าที่ตกตะลึงว่า แต่นิกายเทพวิหกเองก็โหดเหี้ยมไม่เบาเลยนะ ถึงขั้นที่กล้าวางแผนให้ผู้เชี่ยวชาญชาวตะวันตก ลุกลามไปยังดินแดนศูนย์กลาง เพื่อใช้เป็นเครื่องสังเวย ซึ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ชาวตะวันตก ลุกลามไปก่อนหน้านี้ ทว่าหลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญภายในดินแดนศูนย์กลางได้ตกตายลงหมดแล้ว มนุษย์ธรรมดาธรรมดาก็คงจะหนีไม่พ้นเหมือนกัน ท้ายที่สุดทุกชีวิตในดินแดนศูนย์กลางก็จะกลายเป็นเครื่องสังเวยของพวกมัน ไอ้พวกชั่ว ผู้นำเนตรศักดิ์สิทธิ์ได้ส่งเสียงออกมาด้วยสีหน้าที่ตกต่ำเป็นอย่างมาก เซียนเซียนก็ได้แต่ผงะไป เพราะไม่คิดเลยว่ามันจะมีแผนการชั่วร้ายถึงขนาดนี้อยู่เบื้องหลัง นี่มันจึงทำให้ดินแดนศูนย์กลางทั้งหมดถูกกวาดล้าง ไอ้หนู แล้วไอ้การสังเวยไร้สาระนั่นมันคืออะไรกัน พยัคฆ์ขาวได้ส่งเสียงออกมา เมื่อฟังจากคำพูดนี้แล้ว ชายวัยกลางคนก็ได้แต่สั่นสะท้านไป พร้อมๆกับส่งความคิดออกมาว่า หยุดนะ ทำแบบนั้นไม่ได้ หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบและไม่แยแสออกมา ก่อนที่เขาจะบดขยี้มือขวาของอีกฝ่าย และทำให้มันได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างดัง จิตสัมผัสของเขาได้ทะลวงผ่านทะเลความรู้ของอีกฝ่ายอีกครั้ง ก่อนจะควานหาเรื่องราวเกี่ยวกับการสังเวยนี้ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้พบกับอักขระมากมายที่ถูกรายล้อมอยู่ภายใน และมันได้อัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายทำลายล้าง ที่ทำให้เขารู้สึกขนหัวลุก อักขระทำลายล้าง สีหน้าของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง พร้อมทั้งรีบดึงเอาจิตสัมผัสของตนออกมา และจากนั้นก็ได้กระแทกร่างของทุกคนจนปลิวออกไปไกล พยัคฆ์ขาวได้แต่ขมวดคิ้ว พร้อมๆกับส่งเสียงออกมาว่า เจ้าหนู นี่เจ้า บุ้ม เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวได้ขัดจังหวะคำพูดของมันเอาไว้ ขณะที่ร่างกายของชายวัยกลางคนชุดคลุมสีดำที่อยู่ข้างๆของหลินเทียนได้ระเบิดออกด้วยคลื่นพลังทำลายล้างที่พุ่งตรงเข้าใส่ทางหลินเทียนอย่างไม่รอช้า นี่จึงทำให้สีหน้าของพยัคฆ์ขาวถึงกับเปลี่ยนไปก่อนจะส่งเสียงออกมาว่าไอ้เวรนั่นมันระเบิดทะเลความรู้ของตัวเองงั้นหรือ ท่านอาจารย์เซียนเซียนได้แต่ส่งเสียงโห่ร้องออกมา สีหน้าของผู้นำเนตรศักดิ์สิทธิ์เองก็ได้เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันคลื่นพลังทำลายล้างได้ทำลายล้างสถานที่แห่งนี้ก่อนจะเผยให้เห็นเป็นหลุมลึกขนาดใหญ่กว่าหลายร้อยเมตรเศษฝุ่นได้ฟุ้งกระจายไปทั่วพื้นที่ขณะที่ร่างของหลินเทียนยังคงยืนอยู่กลางอากาศและถูกลายล้อมไปด้วยอักขระมากมายโดยที่เสื้อผ้าของเขาขาดยับเยินท่านอาจารย์เซียนเซียนได้รีบเหาะเข้ามาใกล้และหลังจากเห็นว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมากจึงได้แต่ถอนหายใจออกมา ผู้นำเนตรศักดิ์สิทธิ์ที่นึกถึงพลังทำลายก่อนหน้านี้เมื่อครู่ก็ได้แต่ผงะไปก่อนจะพูดออกมาว่าขอบคุณที่ให้การช่วยเหลือหากว่าไม่ได้เป็นเพราะหลินเทียนผลักเขาออกไปเมื่อครู่นี้แล้วก็พวกเขาทั้งสามคนคงได้ตกตายทั้งหมดแล้วระหว่างนี้เขาก็ได้แต่ตกตะลึงเข้าไปอีกเพราะการระเบิดตัวเองของอีกฝ่ายนั้นได้สร้างพลังทำลายล้างที่ทรงพลังเป็นอย่างมากซึ่งหลินเทียนที่อยู่ใกล้ๆกลับไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยนี่มันจะต้องแข็งแกร่งขนาดไหนกันถึงทำได้เช่นนี้การที่เจ้าสวรรค์ระดับที่สามยังมีอักขระทำลายล้างนี้ก็เพื่อปิดบังเกี่ยวกับการสังเวยนี้งั้นหรือไม่แปลกใจจริงๆที่ก่อนหน้านี้มันจะได้แต่แสดงสีหน้าหวาดหวั่นออกมา พยัคฆ์ขาวได้แต่ส่งเสียงออกมาพร้อมๆกับพูดต่อว่า แล้วไอ้การสังเวยบ้านั่นเราจะเอายังไงต่อและมันทำเพื่ออะไร เซียนเซียนที่อยู่ข้างๆเขาก็พยายามปัดเศษฝุ่นตามร่างกายให้กับเขา ประกายแสงสีทองได้เปล่งประกายออกมาจากร่างกายของหลินเทียนก่อนที่เสื้อผ้าที่ฉีกขาดจะกลับมาใหม่เหมือนเดิมอีกครั้งเขาได้หันมองออกไปทางเทือกเขาโอลิมปัสเล็กน้อยสหายโปรดให้ข้าได้ติดตามเจ้าไปลงทัณฑ์พวกมันด้วยเถิดผู้นำเนตรศักดิ์สิทธิ์เองก็ตระหนักได้ว่าหลินเทียนต้องการจะมุ่งหน้าไปยังที่แห่งนั้น ไม่จำเป็นหลินเทียนได้พูดออกมาสายตาของเขาได้ส่องประกายความเย็นเยือกออกมาก่อนจะหันมองออกไปพร้อมๆกับแผ่คลื่นพลังโอบล้อมร่างพยัคฆ์ขาวและเซียนเซียนเอาไว้และก็หายตัวไปอย่างฉับพลัน ผู้นำเนตรศักดิ์สิทธิ์ได้แต่จ้องมองออกไปด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงอย่างมากเพราะไม่สามารถตามการเคลื่อนไหวของหลินเทียนได้เลยแม้แต่น้อยดินแดนศักดิ์สิทธิ์ศูนย์กลางแข็งแกร่งจริงๆเขาได้แต่พึมพำออกมา ตัดฉากไม่นานหลินเทียนและคนอื่นๆก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในสถานที่อีกแห่งเมื่อมองออกไปแล้วก็จะพบกับภูเขาขนาดใหญ่ที่ไม่มีพืชพันธุ์เจริญเติบโตเลยแม้แต่น้อยแถมยังเต็มไปด้วยหิมะหนาเตอะที่นี่คือเทือกเขาโอลิมปัสที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศกรีซนิกายเทพพิหกอยู่ที่นี่งั้นหรือแล้วมันอยู่ที่ไหนกันพยัคฆ์ขาวได้หันมาออกไปรอบๆน่าจะเป็นดินแดนลึกลับเซียนเซียนได้ส่งเสียงออกมา มันเป็นเพราะขุมพลังส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นดินแดนศูนย์กลางหรือว่าทางตะวันตกก็ล้วนแต่ตั้งอยู่ในดินแดนลึกลับกันทั้งหมด หลินเทียนที่ยืนอยู่ด้านนอกก็ได้แต่เบิกเนตรแห่งสัจธรรมขึ้นมาก่อนที่เขาจะพบทางเข้ามิติลึกลับพร้อมทั้งใช้ตาประทับมังกรฉีกพวกมันออกแล้วก้าวเดินเข้าไป หลังจากนั้นไม่นานสภาพแวดล้อมโดยรอบก็ได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงพร้อมทั้งพบกับพื้นที่ของโลกใบเล็กที่เต็มไปด้วยภูเขามากมาย มันเป็นดินแดนลึกลับที่ใหญ่มากๆเซียนเซียนได้แต่มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปโดยทันที ไม่ธรรมดาจริงๆพยัคฆ์ขาวได้แต่ส่งเสียงออกมาก่อนที่มันจะจ้องมองไปในส่วนลึกของพื้นที่แห่งนี้พร้อมกับพูดขึ้นมาว่าเจ้าหนูจำเรื่องศิลาหินที่ผุดขึ้นมาจากใต้ภูเขาไทยที่ข้าพูดถึงก่อนหน้านี้ได้หรือไม่ข้าสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่คุ้นเคยของมันจากสถานที่แห่งนี้